สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปดวงความรักนะคะ ของชาวลัคนาราศีพฤษภช่วงวันที่ สิบหกถึงสามสิบเอ็ด กรกฎาคมนะคะ มาดูกันนะคะว่าชาวลัคนาราศีพฤษภค่ะ ความรักของท่านจะเป็นยังไงบ้างนะคะสำหรับคนที่มีคู่รักคู่ครอบครัวคู่ครองจะไม่ทายแตกแยกนะคะ จะทายแต่เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในปัจจุบันนะคะ ใครที่ไม่ทราบว่าอยู่ราศีอะไร เข้าไปดูใต้คลิปได้ค่ะนะคะ ทุกคลิปจะมีคำอธิบายหมดนะคะ ในทุกคลิปเลย คนที่มีคู่รักมีครอบครัวค่ะ ช่วงนี้นะคะ ช่วงนี้ เรามองว่าท่านอาจจะเป็นห่วงเป็นใย นะคะ ในหน้าที่การงาน ในกิจการนะคะ อาจจะเป็นเพราะว่าช่วงนี้ เดี๋ยวกันนะคะ คืออะไร โอ้ ช่วงนี้คุณอาจจะกำลังเริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆนะคะ เรามองว่าคุณอาจจะกำลังเริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆ หรือได้ทำอะไรใหม่ๆลงไปแล้วนะคะ นอกเหนือจากงานประจำ หรือคุณรู้สึกว่าคุณอยากจะทำก็ได้ ถ้าคุณยังไม่เริ่มต้นก็หมายถึงว่าคุณรู้สึกว่าคุณเป็นกังวลในสิ่งที่คุณอยากจะทำนะคะ คุณอาจจะไม่เคยคลุกคลีเลยนะคะ ไม่เคยไป ศึกษาหรือว่าไม่เคยลองแต่อยากจะลองเสี่ยงแล้วก็จะทำให้ได้นะคะ อะไรประมาณนั้นน่ะ เราเชื่อว่ามันน่าจะมีโอกาสแห่งความสำเร็จเกิดขึ้นนะคะ เพียงแต่ว่าท่านรู้สึกว่ากังวลเท่านั้นเองนะคะ ภาระเยอะไหมก็ค่อนข้างเยอะแหละ เนื่องด้วยว่าคุณอาจจะต้องจัดการบริหารทุกๆสิ่งทุกๆสิ่งทุกอย่างครอบครัวนะคะ หรือแม้แต่กระทั่งว่าเกี่ยวกับญาติด้วย เกี่ยวกับคนรอบข้างด้วยที่คุณต้องดูแลเอาใจใส่ มันก็เลยค่อนข้างทำให้คุณรู้สึกว่าบางครั้งบางคราวคุณเหนื่อย แต่คุณต้องคุณต้องทำให้ได้ คุณต้องทำให้มันสำเร็จให้ได้นะคะ อะไรประมาณแบบนั้น ระวังเรื่องของอาการเจ็บไข้ได้ป่วยนะคะ ช่วงนี้ให้ระมัดระวังใครก็ได้นะคะ ตัวท่านเองหรือคนรอบข้างท่านก็ได้ วงศาคณาญาติได้หมดระวังเรื่องของการเจ็บไข้ได้ป่วยสักนิดนึง นะคะ การเจ็บไข้ได้ป่วย มันอาจจะส่งผลในเรื่องของลักษณะการทำงานนะคะ อะไรประมาณนั้น เจ็บไข้ได้ป่วยเล็กๆน้อยๆค่ะ ตรงนี้นะคะ โอเคค่ะชาวพฤษภคนที่มีครอบครัวนะคะช่วงนี้อยากจะทำอะไรใหม่ๆนะคะทำอะไรแปลกใหม่นะคะที่รู้สึกว่าเฮ้ยเราต้องลุยละเราต้องทำให้ได้เราต้องทำให้มันสำเร็จละนะคะบางท่านคิดมาตั้งนานแล้วแต่ยังไม่ลงมือทำนะคะแต่รู้สึกว่าคุณอยากจะเนี่ยตรงนี้ต้องทำมันอาจจะเป็นอะไรที่ท้าทายความสามารถคุณสักหน่อยนึงแต่คุณต้องทำให้ได้แล้วก็ต้องทำให้สำเร็จนะคะสำหรับคนที่รอจังหวะทำนะคะแต่ถ้าใครทำมาแล้วลุยงานไปแล้วนะคะนอกเหนือจากงานประจำนะคะลงทุนเสริมลงไปแล้วก็ย่อมหมายถึงว่าเป็นช่วงจังหวะที่คุณอาจจะ ดูว่าเอ๊ะที่ทำนั้นน่ะที่ลงทุนไปนั้นน่ะมันจะประสบความสำเร็จมากน้อยขนาดไหนนะคะประมาณแบบนี้นะคะ โชคก้อนใหญ่มาค่ะ โชคมาเต็มเลยโอกาสใหญ่เรามองว่าเป็นโอกาสดีกว่านะคะโชคของคุณก็คือโอกาสโชคไม่ใช่จากการเสี่ยงก็ได้นะคะโชคมันคือโอกาสโอกาสที่เข้ามาหาคุณอย่างง่ายดายโอกาสที่คุณต้องได้ทำโอกาสที่คุณต้องได้เรียนรู้โอกาสที่คุณต้องลุยโอกาสที่คุณต้องได้แสดงเขาเรียกว่าอะไรอะแสดงความสามารถของตัวเองออกมานะคะแสดงความสามารถของตัวเองออกมาที่ว่าจะต้องทำแล้วก็ทำได้สำเร็จด้วยนะคะของชาวพฤษภ ส่วน ในตำแหน่งของคนที่มีประเด็นค่ะ โอ้ คนที่มีประเด็นคะ เราเห็นว่าคุณจะกำลังอยู่ในห้วงของคนที่ตัดสินใจบางท่านนะคะต้องบอกไว้ก่อนว่าบางท่านอยู่ในห้วงของคนที่ตัดสินใจ ว่าจะเอายังไงดีนะคะมันมีเรื่องราวของ บางท่านมีเรื่องราวของการห่างเหินกันมานานกันมาแล้วแต่เขาของคุณอาจจะขอทักกลับเข้ามามาเคลียร์ความสัมพันธ์แต่เรามองว่ามันเป็นความสัมพันธ์ที่มันไม่ชัดเจนมันเป็นความสัมพันธ์ที่มันพายเรืออยู่ในอ่างมันเป็นความสัมพันธ์ที่มันไม่มีการพัฒนาไปไหนเขาอาจจะให้สถานะคุณได้แค่โอเคความสัมพันธ์ลึกซึ้งหรือคบหาดูใจแต่ถ้าจะให้ ให้ค่าความชัดเจนหรือไม่อันนี้คุณรู้ตัวเองว่าเขาคงให้ไม่ได้นะคะเรามองว่าคุณอยู่ในห่วงของคนตัดสินใจนะคะใครที่สำหรับว่ามีคนเก่าๆทักกลับมานะคะตรงนี้เพราะเรามองว่าคุณก็น่าจะรู้ตัวแล้วล่ะว่า เออเรากับเขาอ่ะมันก็ไม่น่าจะสามารถไปต่อกันกันได้สักเท่าไหร่หรือ ยากนะคะเรามองว่ายากตรงนี้มันมีอะไรที่มันแตกต่างกันเยอะแยะมากมายเลยแม้แต่กระทั่งว่าสังคมคนรอบข้างหรือ อ่า เรียกว่าไงดีอ่ะ หรือแม้แต่กระทั่งว่านิสัยใจคอหรือจุดมุ่งหมายในชีวิตนะคะเรามองว่ามันมันเป็นอะไรที่ว่าคนละแนวนะคะตรงนั้น คนที่มีประเด็นบางท่านอยู่ในห่วงคนตัดสินใจนะคะ แต่บางท่านเนี่ยก็หมายถึงว่าห่างกันแล้วนะห่างกันแล้วแล้วเขาทักกลับมานะคะแต่เราก็บอกได้เลยว่าคุณอาจจะรู้สึกว่ามันไม่ใช่แบบเดิมแล้วอะกลับมามันก็เป็นอะไรไม่เหมือนเดิมละนะคะอะไรประมาณแบบนั้นคนที่มีประเด็นตอนนี้เราเชื่อว่าคุณน่าจะกำลังสนใจในเรื่องของชีวิตความเป็นอยู่ของตัวเองซะมากกว่านะคะคือเรื่องของตรงนั้นน่ะ ถ้ามันไปต่อยากหรือถ้ามันอะไรยาก เราก็มองว่าคุณก็ ขอ ขอไปให้ค่าให้ความสนใจในเรื่องของชีวิตของคุณเรื่องของหน้าที่การงานของคุณเรื่องการเงินของคุณชีวิตของคุณถ้าคุณหลุดพ้นเราก็มองว่าคุณก็น่าจะ เขาเรียกว่าน่าจะอยู่ในห่วงความสำเร็จของชีวิตนะคะชีวิตกำลังได้ดีชีวิตอยู่ในช่วงขาขึ้นถ้าเรื่องของความรักมันไม่ใช่ก็พักๆไปเก็บไว้ไปนะคะพับเก็บไปก่อนอะไรประมาณแบบนั้นนะคะสำหรับคนที่มีประเด็นทีนี้ค่ะเราก็เห็นว่าคุณก็น่าจะไปคบหาดูใจกับคนที่เขามีครอบครัวหรือเปล่าเท่านั้นเองนะคะคนที่เขามีครอบครัวเขาอาจจะกลับไปหาครอบครัวเขาก็ได้นะคะเราก็เห็นว่าคุณก็อาจจะรู้สึกได้ว่าเออมันก็ได้แค่นี้จริงๆนะคะก็ไม่น่าจะไม่น่าจะ ไปต่อแล้วแหละอะไรประมาณแบบนั้นนี่คือสำหรับคนที่มีประเด็นนะคะยิ่งคนที่ห่างมาแล้วก็น่าจะชัดเจนแบบนี้น่าจะชัดเจนในลักษณะว่าก็เก็บไว้อะ เก็บไว้เป็นแผลในใจว่าเคยคบหาดูใจนะคะ ทีนี้ค่ะมาดูนะคะว่าเขาคนนั้นของชาวพฤษภนะคะจะเป็นยังไงบ้างนะคะเขาคนนั้นของคุณค่ะ โอ้ เรามองว่ามันเป็นความรักที่มันเป็นความทุกข์ไหม อืมเขาให้ค่าคุณได้แค่ คบหากัน แต่สถานะไร้ตัวตนนะคะต้องบอกก่อนว่าสถานะอาจจะไร้ตัวตนหรือสถานะคือยังไม่มีนะคะ เขาคนนั้นอาจจะเป็นคนที่ค่อนข้างจะขี้เบื่อก็ได้นะคะค่อนข้างจะชอบอะไรสิ่งแปลกใหม่เร้าใจก็ได้ นะคะ หรือเขายังหวังอะว่าเอ๊ะ จะมีโอกาสเหรอที่จะมาคุยกันเหรอจะมาเคลียร์กันเหรอแต่ไม่ให้สถานะแบบเดิมอะไรไม่ให้สถานะคุณอะเอาง่ายๆคือไม่ให้สถานะคุณเพราะเราเชื่อว่าเขาก็น่าจะมีคนอื่นนะคะเพียงแต่ว่าเขากับคนอื่น อาจจะอยู่กันเพราะภาระอยู่กันเพราะหน้าที่อยู่เพราะความรับผิดชอบในครอบครัวอะไรประมาณนั้นนะคะ นี่คือตัวตนของเขาค่ะเนี่ยค่ะเขามีคู่จริงๆค่ะนะคะเขาน่าจะมีคู่ของเขาแล้วจริงๆ ต่อให้เขาคิดว่าคุณก็คือคนที่แบบว่าอืม เป็นเขาเรียกว่าอะไรดีอะ เป็นโอกาสความสัมพันธ์ที่มันมันมันดีๆก็เถอะนะคะแต่เราก็มองว่ามันก็ไม่น่าจะจะ ไปต่อได้ด้วยความชัดเจนนะคะชัดเจนมากคือเขามีคู่ของเขาชัดเจนมากคือเขามีคู่ครองมีตัวจริงเสียงจริงนะคะที่ทำให้รู้สึกว่าให้คุณได้แค่นั้นนะอะไรประมาณแบบนี้นะคะ ทีนี้ค่ะเดี๋ยวเรามาดูนะคะว่า อาจจะมีการ support กันน่ะ นะคะความรักที่มีการ support แต่ถ้าจะบอกว่าให้สถานะไหมเรามองว่าเขาไม่ได้ให้สถานะคุณนะคะ ตรงนี้ไม่รู้ใคร support ใครนะแต่มีการให้การ support ทีนี้ค่ะ ความในใจชาวพฤษภค่ะ จะเป็นอย่างไรบ้าง คุณอาจจะรู้สึกว่าเขาเห็นแก่ตัว นะคะเรามองว่าคุณอาจจะรู้สึกว่าเขาเห็นแก่ตัวเกินไป ที่ มาให้ความชัดเจนกันกับคุณทั้งทั้งที่ว่าคุณก็มีความเพียบพร้อมทุกสิ่งทุกอย่างนะคะแล้วคุณก็รู้ว่าเขามีคนอื่นนะคะเป็นตัวจริงเสียงจริงแต่เราเห็นว่าณปัจจุบันนี้ความในใจของคุณคุณอยากจะตัดสินใจอ่ะไม่อยากจะติดต่อละไม่อยากจะอะไรละอยากจะบล็อกบล็อกเทไปเลยอะไรประมาณแบบนั้นหรือการที่เขาเลือกกลับไปหาคนของเขาเขาเทเทคุณก็ได้เขาบล็อกคุณก็ได้สลับตำแหน่งกันได้นะคะความรักนะคะ โอ้ บางท่านไปส่องน่ะ เชื่อว่าไปส่องเลยรู้ว่าเขาให้ความสำคัญยังไงก็ครอบครัวเขา นะคะชัดเจนตรงที่ว่าคุณโอเคกับเขามาที่ผ่านมาทำให้ตัวเองรู้สึกได้ว่าตัวเองเป็นมีบทเรียนเลยนะคะทำอะไรก็ตามเกี่ยวกับเขาพยายามทุกสิ่งทุกอย่างเกี่ยวกับเขาพยายามขอความชัดเจนหรือพยายามรอแห่งรอคอยเวลาความชัดเจนก็ไม่ได้อะไรคืนกับไม่ได้อะไรคืนกลับมาจากเขานะคะเนี่ยค่ะเราก็เลยเห็นว่าคุณก็รู้สึกว่าเขาค่อนข้างจะเห็นแก่ตัวทั้งนั้นที่คุณก็มีใจมอบให้เขาเช่นกันไม่ใช่ไม่มีใจบางท่านเคยเสียเวลาตรงนี้มาแล้วตอนนี้เลิกยุติเสียเวลานะคะเรามองว่าเลิกยุติเสียเวลาความรักที่มันไม่ไม่ยอมยกระดับกันแล้วสถานะของคุณคุณก็ไม่ต้องการแล้วอ่ะคุณไม่ต้องการที่ว่าจะอยู่ในสถานะที่ปิดบังนะคะหรือเป็นที่สองนะคุณไม่ต้องการคุณต้องการความชัดเจนถ้าเขาให้ไม่ได้ก็พอนะคะเรามองว่าก็พอจริงๆค่ะต่างคนต่างเดินทางใครทางมันนะคะ จุดมุ่งหมายหรือเป้าหมายชีวิตเรามองว่ามันคนละอย่างมากกว่านะคะคนละแนวมากกว่านะคะตรงนี้ จุดมุ่งหมายหรือเป้าหมายของเขาเขาก็แค่มีคุณก็เพราะอะไรอ่ะอาจจะเสน่หาก็มีใจให้แต่ให้ความสัมพันธ์ที่แบบว่าอิสระต่อกันได้ไหมล่ะอะไรประมาณนั้นไม่ต้องมาผูกมัดกันไม่ต้องมาชัดเจนเป็นแบบนี้ไปเรื่อยๆได้ไหมล่ะนั่นน่ะเขาอาจจะคิดแบบนี้แต่คุณไม่ใช่ไงจุดมุ่งหมายของคุณอีกอย่างหนึ่งนะคะ มาดูนะคะ ผลสรุปสุดท้ายแล้ว ทางออกที่ดีที่สุดของเขาในใจของเขาที่เขาคิดแบบนี้นะคะก็คือการที่จะ ทำทำถูกต้อง นะคะทำถูกต้องในเรื่องของศีลธรรมก็ได้ก็คือการกลับไปหาของเขา กลับไปหาคนเก่าของเขาหรือคนของเขานะคะ เขาคิดว่าเนี่ยแหละคือทางออกที่ดีที่สุดละทำอะไรที่มันถูกต้องก็แล้วกันนะคะ การกลับไปก็คือการที่หนึ่งเลือกที่จะเทไหมเรามองว่าเลือกที่จะเทไม่สนใจใยดีคุณเลยนะคะเพราะเขาเอาเรื่องราวของความมั่นคงของครอบครัวมาก่อนมาเป็นหลักก่อนนะคะเขาจะไม่ยอมหรอกค่ะนะคะเขาจะไม่ยอมให้ชีวิตของเขามันต้องแกว่งแกว่งอะไรไปไหนหรอกนะคะกับครอบครัวเขากับคนของเขานะคะอีกอย่างหนึ่งค่ะ การที่เขาเลือกที่จะตัดจบกับคุณอะ เรามองว่านะ คนของเขาอาจจะไปจับหรือไปรับรู้อะไรเขาบางสิ่งบางอย่างได้แล้ว ระหว่างความสัมพันธ์เขากับคุณก็ได้นะคะทำให้เขาเลือกที่จะตัดจบดีกว่านะคะนี่คือหนทางออกที่ดีที่สุดที่มันไม่มีหนทางที่ดีไปกว่านี้ละนะคะตัดแบบเงียบๆด้วยนะคะเทไปแบบนิ่งๆเนียนๆด้วยนะคะเนี่ยค่ะนะคะ เราก็มองว่านิ่งๆเนียนๆจริงล่ะ ตรงนี้แล้วเขาก็คงคิดว่าอืมสักวันหนึ่งเดี๋ยวคุณก็อาจจะคงไปมีใครที่ดีกว่าปล่อยให้ปล่อยกันไปอิสระนะคะต่างคนต่างอิสระก็ให้แบบนี้ไม่ได้และอีกอย่าง โดนคนของตัวเองจับได้อีกนะคะมันก็เลยน่าจะออกมารูปแนวนี้นะคะนี่คือในใจของเขาค่ะทีนี้นะคะเดี๋ยวเรามาดูนะคะว่า แนวโน้มของชาวพฤษภจะเป็นยังไงบ้างนะคะ ความรักอาจจะไม่ตรงกับบางท่านถ้าท่านใดฟังแล้วรู้สึกว่าไม่ตรงนะคะสามารถเลื่อนผ่านได้นะคะสามารถเลื่อนผ่านได้เลยเพราะว่าเป็นการเปิดแบบสาธารณะจริงๆนะคะ รักที่เป็นตัวเลือกแนวโน้มของคุณ คุณบอกคุณไม่เอาละผลสรุปสุดท้ายแล้วมันก็มองไม่เห็นความเป็นไปได้สักอย่างเลยนะคะต่อให้เราเราพยายามต่อให้เรารักเขาก็ตามแต่เรารู้ตัวเองว่าความรักตรงนี้เราเป็นตัวเลือกนะคะมันก็ไร้วี่แววอยู่แล้วแล้วในโลกแห่งความเป็นจริงถ้าใครอยู่ในสถานะความรักที่เป็นตัวเลือกเนี่ย เราก็มองว่า ถ้าไม่ใช่ดวงส่วนตัวเนี่ยมันยากนะคะต้องบอกไว้ก่อนว่ามันยากตรงนี้คุณก็รู้แล้วแหละว่ามันยากนะคะตัวเลือกตรงนี้เนี่ยคุณอาจจะรู้ละว่าหนึ่งคุณเป็นคุณเป็นส่วนเกินในชีวิตคู่ของเขานี่คือแนวโน้มของคุณนะคะโอกาสที่จะชัดเจนเป็นคู่รัก รักเดียวใจเดียวมันไม่มีค่ะนะคะยังไงก็ไม่มีเกิดขึ้นในความสัมพันธ์ครั้งนี้ ก็สู้ตัดสินใจเลือกที่จะยุติ สู้ตัดสินใจ ที่จะปล่อยสู้ตัดสินใจที่จะมีอนาคตเพื่อตัวเองดีกว่ายอมรับความจริงแล้วด้วยเหตุและผลต่างๆนานาแล้วนะคะว่าเขามีคนอื่นนะคะก็พักหัวใจแหละเราก็มองว่าคุณก็พักหัวใจนะยอมรับได้ว่าอืมที่รักก็ไม่สุขสมหวังก็ไม่เป็นไรเราพยายามแล้วพยายามที่เผื่อเขาจะ ชัดเจนกับเราบ้างแต่มันมองไม่เห็นนะคะผลสรุปสุดท้ายก็ต้องมารักตัวเองเรามองว่าคุณต้องกลับมารักตัวเองนะคะนี่คือแนวโน้มของคุณค่ะ เจ็บจบ เจ็บแบบจบจบ จบแบบเจ็บเจ็บนะคะของชาวพฤษภ ก็พยายามจริงๆอ่ะเรามองก็เห็นว่าคุณพยายามแต่คุณยังโชคดีตรงที่ว่าคุณอาจจะรู้ได้อ่ะรู้ได้เร็วนะคะปล่อยวางได้เร็วยุติได้เร็วหรือดีกว่ามันเลยเถิดไปมากกว่านี้ดีกว่า ความทุกข์ของตัวเองมันจะมีมากกว่านี้นะคะ โอเค เขาก็ตีเนียนนะเราว่าเขาก็ตีเนียนนะเขาก็ปรับแนวโน้มของเขาเขาก็ปรับสภาพความเป็นอยู่ชีวิตของเขาได้นะคะต่อให้เขามีคนอื่นหรือว่าต่อให้เขาต้องไปทำเพราะภาระเพราะหน้าที่ที่เขาต้องทำนะคะมันอาจจะมีความวุ่นวายแหละคนรอบข้างด้วยสังคมด้วยอะไรต่างๆนานานะคะครอบครัวต้องมาอันดับแรกหรือคนของเขาต้องมาอันดับแรกแต่เราก็มองว่าแนวโน้มของเขาเขาก็สามารถปรับสภาพได้ให้อยู่กับปัจจุบันของเขาโดยที่เขาไม่ได้คิดจะหันมาเคลียร์ใจกับคุณปัญหาตรงนั้นต่อให้มันเป็นปัญหาสะสมปัญหาตรงนั้นต่อให้มันเป็นปัญหาที่ต้องต้องแก้ไขแต่เราบอกแล้วตั้งแต่แรกว่าเขาปล่อยปล่อยปัญหาเหล่านี้แล้วก็ไม่คิดจะ เคลียร์ใดๆเรามองว่าเขาปล่อยปล่อยให้ ทุกสิ่งทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ย นะคะมันกลายเป็นอดีตอะนะคะเรามองว่าแบบนั้นมากกว่าเพราะเขาไม่มีทางเลือกไงนะคะมันเป็นสถานการณ์ที่มัดมือชกเขาก็ได้นะคะหรือมันเป็นสถานการณ์ที่มันมีทางออกได้ทางเดียวก็ได้นะคะคือคนของเขานะคะเรามองว่าคือคนของเขาทุกวันนี้เราก็หรือแนวโน้มของเขาวันข้างหน้าเขาก็สามารถไป ไปร่วมร่วมใช้ชีวิตร่วมกันกับคนอื่นได้นะโดยที่เขาสามารถปรับสภาพได้อยู่แล้วนะคะตรงนี้นะคะโอเคค่ะ เรื่องของเขาเรียกว่าอะไรอะ ถ้าความรักมันเป็นความรักที่อาจจะเจอกันในวันเวลาที่มันช้าไปก็ได้นะคะทำให้เขารู้สึกว่าอืมก็ ต้องยอมรับความจริงต่างๆนานาสิ่งที่เกิดขึ้นแล้วก็เดินออกจากชีวิตกันไปนะคะ เนี่ยคู่ของคุณไม่ทราบว่าใครเปย์ใครใคร support ใครนะ แต่ดูเป็นการเปย์เป็นการ support หนึ่งสองเป็นการทำอะไรเพื่อประโยชน์เพื่อเขาก็อาถ้าสมมติเป็นฝ่ายคุณเปย์ก็หมายถึงว่าคุณทำอะไรเพื่อเขาทุกสิ่งทุกอย่างเลยพยายามดูแลเขาอย่างดีเลยพยายามให้ทุกสิ่งทุกอย่างให้เขาไปหมดเลยทั้งทั้งที่ว่าคุณไม่เคยหันมาดูแลตัวเองเลยนะคะมอบหัวใจให้เขากลับไปเนี่ยสิ่งที่คุณได้รับกลับคืนมามันไม่ได้ยุติธรรมสำหรับคุณมันไม่ได้มันไม่ได้เท่าเทียมกันนะคะเขาไม่ได้ให้ค่าคุณเสมอคนอื่นนะคะเขาให้ค่าคุณน้อยกว่าคนอื่นต่อไปนี้คุณก็ต้องกลับมารักตัวเองค่ะมาสร้างความสุขด้วยตัวเองแล้วก็พยายาม หาโอกาสให้กับตัวเองในการเริ่มต้นชีวิตใหม่นะคะเนี่ยไพ่เขาตอบมามากๆว่าตอนนี้คุณก็สามารถสร้างความสุขให้กับตัวเองแล้วกลับมาเริ่มต้นชีวิตใหม่แล้วกลับมาหาโอกาสให้กับตัวเองมีความเจริญก้าวหน้านะคะเรื่องของอดีตก็คืออดีตส่วนเขาโอเคค่ะนะคะส่วนเขาก็ปล่อยเขาไปถ้าเขาจะกลับไปอยู่กับคนเก่าของเขาอันนั้นก็เรื่องของเขานะคะนี่คือบทสรุปของคุณส่วนตัวคุณก็กลับมารักตัวเองนะคะกลับมาดูแลใจตัวเองกลับมาอยู่กับคนในครอบครัวญาติพี่น้องของตัวเองให้ความสำคัญกับคนในครอบครัวตัวเองนี่คือความสุขของคุณในช่วงสิบห้าวันนี้นะคะ คนโสด โอ้ ช่วงนี้คนโสดมือไม้เป็นระวิงเลยค่ะงานการมารุมมาตุ้มเลยนะคะคนโสด เป็นช่วงที่โอ้ทำเงินน่ะเรามองว่าเป็นช่วงที่คุณทำเงินน่ะ หมุนเงินใช้เงินนะคะ รับเงินทั้งรับทั้งใช้นะคะเป็นช่วงที่สะพัดเอาง่ายๆเป็นช่วงชีวิตของคุณอาจจะสะพัดก็ได้เพราะงานคุณมารุมมาตุ้มเลยชีวิตมีแต่งานอย่างเดียวมีแต่ความสำเร็จในเรื่องของหน้าที่การงานอย่างเดียวนะคะ เรื่องของความรัก คุณก็เหมือนกับว่าอยู่ในช่วงของคนที่ กำลังปรับจูนตัวเองกำลังปรับเปลี่ยนตัวเองกำลังปรับตัวเองจากที่เคยมีคนอื่นตอนนี้ต้องมาอยู่กับคนตัว ต้องมาอยู่กับคนตัวเองเนี่ยมันก็เลยค่อนข้างจะต้องปรับเปลี่ยนสักนิดนึงปรับเปลี่ยนอารมณ์สักนิดนึงอะไรประมาณแบบนั้นนะคะแต่คนโสดคะ มันจะเป็นแบบนี้นะสิเพราะว่ามันขึ้นมาตั้งแต่คนที่ มีประเด็นแล้วอ่ะมันจะเป็นแบบนี้ว่า ไม่แน่คุณอาจจะได้ใครสักคนหนึ่งเข้ามาทักคุณน่ะ นะคะแต่คนคนนั้นน่ะ เดี๋ยวขอดูก่อนว่ามันใช่หรือไม่แต่คนคนนั้นเหมือนกับว่าเป็นคนที่คุณเคยคุ้นเคยหรือเคยรู้จักมาก่อนหรือคนที่เคยห่างหายหายหน้าหายตาไปนานมากแล้วหรือคนที่เคยกระทำความผิดใส่คุณนะคะมีการทักกลับเข้ามาด้วยนะคะคุณโสด ใครไม่ทราบได้อะนะคะตรงนี้หรือแม้แต่กระทั่งว่าเป็นเพื่อนเก่าคนรู้จักเก่าๆก็ได้นะคะ หรือถ้าไม่มีก็ย่อมหมายถึงว่าคุณกำลังอยู่ในช่วงของการปรับเปลี่ยนอารมณ์ปรับจูนอารมณ์ที่คุณเคยนึกถึงวันเวลาเก่าๆที่เคยนึกถึงความทรงจำเก่าๆคุณจะเลิกนึกเลิกคิดคุณจะตั้งตัวตั้งหน้าตั้งตาทำมาหากินนะคะสร้างความสุขสร้างความเจริญให้กับตัวเองก็ได้ด้วยค่ะนะคะชาวโสดโอเคค่ะบางท่านน่ะคิดว่าอุ๊ยทำไมตัวเองเป็นคนที่ เขาเรียกว่าอะไรอะ lucky game แต่ไม่ได้ lucky love อะไรประมาณนั้นนะคะก็สู้เอาความรวยมาก่อนดีกว่าไหมบางคนคิดแบบนี้นะคะว่าไม่ไม่ได้เป็นคนที่มีโชคในเรื่องของความรักเลยนะคะก็ในเรื่องของความการทำมาหากินเนี่ยมันยังเห็นอะไรที่มันเป็นรูปธรรมมันเห็นอะไรที่มันจับต้องได้เป็นไปได้ก็สู้ตัดสินใจโฟกัสในเรื่องวิถีชีวิตความเป็นอยู่ของคุณนะคะฐานะของคุณการเงินของคุณช่วงนี้การเงินดีนะคะช่วงนี้การเงินเข้ามานะคะเข้าเข้าและออกสะพัดนะคะเรามองว่าเข้าและออกสะพัดตรงนี้นะคะ แต่เรากลับมองว่าบทสรุปของคุณเนี่ยนะคะไม่ไม่แน่ใจว่าเมื่อไหร่แต่เขาบอกมาว่าในอนาคตเป็นข้างหน้าอย่าคิดว่าตัวเองเป็นคนที่ไม่มีโชคในความรัก วันใดที่คุณได้พบรักที่พบรักที่คู่ควรที่เหมาะสมวันนั้นคุณจะได้มีความสุขนะคะเขาตอบคุณมาแบบนี้นะ รักที่คู่ควรค่ะรักที่ทำให้คุณมีความสุขรักของคุณจะต้องเป็นความรักที่สร้างความสุขสร้างความเจริญความก้าวหน้านะคะรักของคุณคุณจะต้องได้พบเจอคู่ที่แบบขยัน ตั้งใจทำงานตั้งใจทำมาหากินรักเดียวใจเดียวนะคะคนเจ้าชู้ไม่ต้องการนะคะไม่ต้องการเลยก่อนหน้านี้เคยเจอมาแล้วก่อนหน้านี้โอ้โหอยู่ในห่วงของคน ทุกข์มาแล้วนะคะอะไรประมาณแบบนั้นนี่คือเขาไพ่เขาตอบมาว่าคุณอาจจะได้เจอคนลักษณะแบบแบบนั้นนะคะอย่าคิดว่าตัวเองเป็นคนที่ไม่มีโชคอย่าคิดว่าตัวเองเป็นคนอาภัพรักบางท่านคิดว่าตัวเองไม่มีโชคไม่เป็นคนอาภัพรักก็เรื่องของความรักมันเป็นเรื่องยากต่อไปนี้ถ้าจะเจอใครสักคนหนึ่งที่จริงจังและจริงใจนะคะทำให้คุณรู้สึกว่าคุณอาจจะไม่ค่อยจะเปิดใจก็ได้นะคะหรือการเปิดใจของคุณอ่ะมันมีมันมีขีดจำกัดก็ได้นะคะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเขาตอบมาแล้วนะคะไม่ช้าไม่นานค่ะคุณจะได้เจอมิตรภาพครั้งใหม่นะคะ มิตรภาพที่ดีไหมเราก็มองว่ามันเริ่มต้นมาจากมิตรภาพค่อยๆดูกันไปเพราะคุณไม่ได้รีบร้อนที่จะตัดสินใจ อีกเหมือนอดีตที่ผ่านมานะคะ โอ้โห จริงๆค่ะ นะคะจริงๆไพ่พยายามฟ้องมาแบบเดิมๆเลยว่าคุณไม่ใช่เป็นคนอาภัพรักนะคะคุณเคยเจ็บกับความรักนะคะคุณเคยผิดหวังกับความรักมานะคะทำให้คุณได้สติทำให้คุณเลือกคู่ได้แบบว่า ใช้เหตุและผลมากขึ้นแต่อย่างน้อยๆวันข้างหน้าคนที่คู่ควรกับคุณคนที่เหมาะสมกับคุณจะต้องมาจะต้องเกิดนะคะมาในแบบไหนมาในรูปแบบลักษณะเวลาที่เหมาะสมล่ะนะคะถึงเวลาของคุณก็ถ้าถึงเวลาคุณจะได้บทมีคู่ยังไงก็เกิดขึ้นแต่ณวันนี้ชาวพฤษภบางท่านรู้สึกอยากจะปล่อยวางความรักนะคะรู้สึกว่า ไม่อยากเจอความรักกับคนโลกสองใบสามใบไม่เอาอีกต่อไปแล้วนะคะ โอเคค่ะ บางท่านรู้สึกว่าตัวเองก็อยู่ได้ไม่ได้เดือดไม่ได้เดือดร้อนเลยเพราะว่ากว่าจะมีวันนี้ได้กว่าจะหลุดพ้นมาวันนี้ได้คุณสร้างตัวเองขึ้นมานะคะคุณสร้างจิตใจเข้มแข็งคุณพยายามก้มหน้าก้มตาทำมาหากินสร้างเนื้อสร้างตัวสร้างความมั่นคงในชีวิตสร้างฐานะด้วยตัวตนของคุณเองคุณไม่จำเป็นจะต้องมีใครก็ได้ในบางคนคิดแบบนี้นะคะเพราะว่าไม่มีใครมาช่วยเหลือก็ได้นะคะกว่าจะมีวันนี้ได้ไม่ใช่ง่ายนะคะของชาวพฤษภนี่คือเขาบทสรุปมาให้คุณนะคะ โอเคค่ะเดี๋ยวสรุปอีกทีหนึ่งนะคะว่าจะเป็นยังไงบ้างชาวพฤษภค่ะสำหรับคนโสด กำลังจะได้มีความรักครั้งใหม่เกิดขึ้นนะคะเป็นความสัมพันธ์ครั้งใหม่ค่ะนะคะเป็นความสัมพันธ์ที่เราก็มองว่าก็น่าจะดีงามอาจจะเป็นคนมีตำหนินะคะแต่เขามาแบบผู้ใจดีก็ได้ นะคะ ขอดูก่อนนะคะคืออะไร โอ้เพียงแต่ว่าบางท่านเท่านั้นเองแหละต้องบอกไว้ก่อนเลยว่าบางท่าน ชีวิตนี้กว่าจะผ่านพ้นอุปสรรคมาได้กว่าจะผ่านพ้นอะไรมาได้มันไม่ใช่เรื่องง่ายๆนะคะบอกเลยว่ามันไม่ใช่เรื่องง่ายๆบางท่านถึงขั้นที่ขนาดว่าตัวเองก็เข้มแข็งมากพอไม่จำเป็นจะต้องมีความรักฉันก็อยู่ได้นะคะแต่เขาบอกว่าเหตุการณ์ที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณเนี่ยความรักครั้งใหม่มันจะกำลังเกิดขึ้นกับคุณเร็ววันนี้มาแบบรวดเร็วทันใจนะคะแต่คุณก็คงไม่ได้รีบร้อนตัดสินใจเพราะการที่คุณได้รีบร้อนตัดสินใจนั้นน่ะบางครั้งบางคราวมันอาจจะทำให้คุณพลาดเท่านั้นเองนะคะนี่คือบทสรุปมาให้คุณค่ะโอเคค่ะ บางท่านก็อยู่คนเดียวได้จริงๆแหละก็โอ้โหกว่าจะมีชีวิตผ่านมาถึงทุกวันนี้ได้ฉันเข้มแข็งมากพอแล้วว่าเหมือนคุณเหมือนคุณมีวัคซีนป้องกันตัวเองแบบเยอะมากๆหลายเข็มมากๆอะไรประมาณแบบนั้นนะคะ คลิปนี้ของชาวพฤษภนะจะมีเพียงเท่านี้นะคะไว้ติดตามคลิปต่อไปค่ะนะคะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ